สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ไชน่าซินหัวรายงานว่า ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบ อังกอร์ ณ เสียมเรียบ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา ได้เริ่มต้นการดำเนินงานในวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา วันนี้ได้มีคอมเมนต์ของชาวไทยมาฝากพี่น้องด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์ เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับสนามบินของชาวกัมพูชาก่อนค่ะ รายงานระบุว่าเที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวแรกของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานเมื่อเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคม และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากวงศรีวิสุทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นายวิสิทธิ์กล่าวว่าท่าอากาศยานที่มีรันเวย์ยาว สามพันหกร้อย เมตร จัดเป็นท่าอากาศยานนานาชาติระดับ สี่ อี ที่สามารถรับรองเที่ยวบินระยะไกลจากทั่วโลก ลงทุนโดยบริษัทอังกอร์อินเตอร์เนชั่นแนล แอร์พอร์ต อินเวสเมนต์ กัมพูชา จำกัด ในเครือบริษัทอวินหนาน อินเวสเมนต์โฮลดิ้ง จำกัดของจีน สนามบินแห่งใหม่จะกระตุ้นการพัฒนาการท่องเที่ยวในจังหวัดเสียมเรียบ ในยุคหลังการระบาดใหญ่ของโรคโควิด เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า นายวิสุทธิ์กล่าวและว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความร่วมมืออันดีระหว่างกัมพูชาและจีนภายใต้แผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของ บี อาร์ ไอ นายวิสุทธิ์กล่าวว่าท่าอากาศยานจะมีส่วนส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวการค้าและเศรษฐกิจของกัมพูชาในระยะยาว และประชาชนท้องถิ่นในจังหวัดเสียมเรียบ จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากท่าอากาศยานแห่งนี้ ด้านเมาฮาวานัน รัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการการบินพลเรือนของกัมพูชากล่าวว่า ท่าอากาศยานจะสามารถรองรับผู้โดยสาร เจ็ด ล้านคนต่อปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ และเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ล้านคนต่อปีตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบ นับเป็นหมุดหมายประวัติศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของกัมพูชา ฮาวานันกล่าว นี่และกรอบการทำงานตามความร่วมมือเพชรหกเหลี่ยมระหว่างกัมพูชาและจีน สำหรับท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์ ครอบคลุมพื้นที่ราว สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ตั้งอยู่ห่างจากอุทยานโบราณคดีอังกอร์หรือนครวัดราว สี่สิบ กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองจังหวัดเสียมเรียบราว ห้าสิบ กิโลเมตร สำนักเลขาธิการเสริมว่าท่าอากาศยานนานาชาติเสียมเรียบแห่งเก่าถูกปิดทำการทั้งหมดแล้ว โดยเที่ยวบินพาณิชย์การของขนส่งผู้โดยสารและสินค้าทั้งหมดถูกโอนย้ายไปยังท่าอากาศยานนะคะ ต่อมาเรามาเริ่มฟังความคิดเห็นของชาวไทยและชาวต่างๆว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ในขณะที่ ชาวกัมพูชากล่าวหาว่าท่าอากาศยานเสียมเรียบใหญ่โตกว่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมืองของชาวไทยเรานะคะ เราเริ่มมาฟังความคิดเห็นท่านแรกกันนะคะ ความคิดเห็นท่านแรกนี้เป็นของชาวไทยค่ะได้กล่าวไว้ว่า เหนือกว่าในด้านเดินทางด้วยความทุลักทุเลและค่าต่อรถเข้าเมือง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า คอมเมนต์ที่เปรียบเทียบเรื่องความสะอาดและคราบสกปรกของสนามบิน ช่างคิดได้ เอาสนามบินใหม่ที่เพิ่งเปิดไม่กี่เดือน มาเทียบกับสนามบินที่เปิดมาแล้วเป็นสิบเป็นร้อยปี สุวรรณภูมิเปิดได้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปิดมา สิบเจ็ด ปี ดอนเมืองเปิดใช้เป็นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดมา หนึ่งร้อยเก้า ปีแล้ว ทั้งสองสนามบินก็มีการพัฒนาปรับปรุงกันตามยุคตามสมัย แล้วอย่าลืมว่าทั้งสองสนามบินมีผู้ใช้บริการรวมกันเป็นหลักสิบล้านคนขึ้นไปต่อปี มันก็มีโอกาสที่จะมีการดูแลความสะอาด อาจจะไม่ทั่วถึงอยู่บ้าง งั้นมาลองดูกันว่า สนามบินที่ชมว่าสะอาดนักหนาในตอนนี้ ในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าจะเป็นสภาพไหน และความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า สนามบินดูเหมือนวัดศาลาพักของพระ ในประเทศไทยมีแบบนี้เยอะมาก หลังคาสีส้มก็เป็นของวัด ผมดูแล้วก็รู้สึกเฉยๆ หรูหราอลังการสู้สุวรรณภูมิไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า คนเขมรไม่เคยเข้าไทย ทางสนามบินสุวรรณภูมิก็งี้แหละ ปกติเข้าไทยผ่านป่าผ่านดงเลยคิดว่าสนามบินเขมรหรูแล้ว สนา ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า สนามบินดอนเมืองอายุเป็นร้อยปี ยังสามารถไปเปรียบสนามบินใหม่เอี่ยมได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า ความคิดเห็นท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ชอบที่คนไทยบางคนตั้งชื่อสนามบินให้ใหม่ว่า อบายภูมิแอร์พอร์ต คงหมายความว่าใครที่ต้องการไปเที่ยวแหล่งอบายมุข ก็ให้ใช้บริการสนามบินนี้ได้เลย จากนั้นก็ต่อไปยังแหล่งคาสิโน ศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรียกค่าไถ่ลักพาตัว ลวงกระเป๋า ชิงทรัพย์ อะไรก็ว่าไป คิดได้ไง เด็ดจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ได้กล่าวไว้ว่า บางทีก็เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ชมประเทศของตัวเอง โดยไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับไทย ชมตัวเองเฉยๆ ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก ชอบแต่จะเอามาเปรียบเทียบกับไทยแทบทุกอย่าง ก็รู้อยู่ว่าคนไทยก็ไม่ยอมทัวร์จะลง ก็ยังชอบทำแบบนี้ หรือจะเป็นแผนการตลาดของคนงบน้อยก็ไม่รู้ ความคิดเห็นชาวไทย ท่านนี้ได้กล่าวต่อไว้ว่า สิ่งที่เหนือกว่าดอนเมืองและสุวรรณภูมิคือไกลกว่า และเดินทางลำบากกว่า และค่ารถแพงกว่า และบริการแย่กว่า และยังมีหลังคาแดงกว่า คนไปเที่ยวน้อยกว่า แล้วก็กล้าบอกว่ากว่าอีกนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะคะได้กล่าวไว้ว่า เมืองไทยที่ดีสุดงดงามที่ดีสุดภูมิใจไทยแลนด์เด้อจ้า ความคิดเห็นท่านนี้ได้กล่าวต่อนะคะว่า เต็มที่เลยครับพ่อคุณคนเก่งเราคนไทยขออยู่แบบนี้ก็พอแล้วความสุขของคนขี้อิจฉาและความสุขของคน รู้จักตัวตน ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวเขมรด้วยไทยเรายอมรับว่าสุวรรณภูมิกับดอนเมืองนั้นสู้เสียมเรียบไม่ได้จริงเพราะเขมรนั้นเขาพัฒนาประเทศได้เก่งมากๆล้ำหน้าไทยไปเลยหลายสิบปีเลยยินดีด้วย ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า สนามบินสร้างไม่ตรงปกตั้งอยู่นอกเมืองห้าสิบกิโลค่าเดินทางโดนไปหลายหลักพันถนนก็เป็นเดินฝุ่นตลบตลอดทางสุดยอดมากเมืองไทยสู้ไม่ได้จริงๆแล้วก็มีสติกเกอร์หัวเราะมานะคะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า เห็นชาวต่างชาติรีวิวแล้วเชื่อได้ว่าเหนือกว่าของไทยจริงๆทั้งค่าบริการที่แพงกว่าค่ารถที่ต้องจ่ายเพิ่มความห่างไกลตัวเมืองแต่ระบบขนส่งห่วยถนนที่มีแต่ฝุ่นแดงงานบริการ ที่ไม่เอาไหนสรุปคือการสร้างความผิดหวังความไม่ประทับใจให้กับลูกค้าสนามบินเขมรล้วนทำได้เหนือกว่าไทยทั้งหมดแล้วก็ยังส่งสติกเกอร์ยิ้มมานะคะทุกคน ต่อไปมีความคิดเห็นของชาวไทยอีกท่านหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับเขมรที่มีสนามบินจีนมาตั้งที่เขมรห้าสิบปีต่อจากนั้นก็รับเศษจีนและมาซ่อมแซมอย่างเดียวคนที่จะไปใช้สนามบินนี้มีแต่คนไปเล่นคาสิโนทั้งนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่า ยินดีด้วยกับชาวกัมพูชาครับ ขอแสดงความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับจากคนไทยคนหนึ่งครับ ความคิดเห็นท่านนี้ได้กล่าวต่ออีกนะคะว่าเหนือกว่าไทยจริงๆแหละเหนือกว่าเรื่องค่าโดยสารเข้าเมืองของไทยรถไฟฟ้ารถเมล์ไม่ถึงร้อยแต่กัมพูชาฟันไปเกือบพันเลยทีเดียว ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะได้กล่าวไว้ว่าการปฏิเสธความจริงทุกอย่างและหลอกตัวเองไปวันๆคือสิ่งเดียวที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนเขมรให้มีความสุข คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากแอดมินพูดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าแอดมินเป็นมือใหม่อยู่อาจจะพูดและอาจจะให้สำเนียงที่ผิดพลาดไปอย่างทุลักทุเลกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ